ซิมดส้มเจ้า ซิมดส้ม ซิมดส้มสวนลำไยเจ้า มดส้มก็คือมดแดงนะเจ้า มดแดง ภาษากลางฮ้องมดแดง แต่บ้านทางเหนือฮ้องว่ามดส้ม มาแอ่วสวนเจอฮางมดส้มอยู่สองฮางเจ้า ติดอยู่ต้นลำไย ผู้ก๋องเจ้าเป๋นผู้เชี่ยวชาญในก๋านซิมดส้ม เจ้าก็เลยเอาอุปกรณ์มา เดี๋ยวมาลุ้นผ่อเจ้าว่าจะได้นักกาว่าได้น้อย อันนี้ก็เป๋นวันหยุดเจ้า มีโอกาสมาแอ่วสวน ก็เป๋นวิถีชีวิตแหมวิถีนึ่งบ้านๆ อันนี้เป๋นความถนัดของผู้ก๋องเจ้าในก๋าน เปิ้นฮ้องว่าทำมาหากิ๋น เยียะอะหยังหลายๆ อย่าง เจ้า มาลุ้นผ่อเจ้า ว่าจะได้เต็งใหญ่กาว่าเต็งน้อย โอ้ ได้นักอยู่เหมือนกั๋น เจ้า มีวิธีในก๋านไล่แม่มันนะเจ้า ก็คือต้องเอาไปตากแดด ผึ่งแดด แม่มันก็จะออก ป่ายออกนะ ภาษาเหนือว่าฮ้องว่าป่าย ไส้ออกพ่อง อันนี้เจ้าก็เป๋นก๋องเชียร์อยู่ไก๋ๆ เจ้า <laughs> บ่กล้าเข้าใก้ เดี๋ยวโดนมดส้มขบ เจ้า แลงนี้น่าจะได้กิ๋นเมนูเด็ดนะเจ้า ต๋ำมดส้มแน่นอน มีแหมวิธีนึ่งนะเจ้า คือใจ๊แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้านะเจ้า เอามาอุ่ยมาโรย แม่มดส้มก็จะไต่ออกเจ้า แล้วก็จะบ่กาบไข่ไปตวย นี่เป๋นฝีมือของผู้ก๋องล้วนๆ <laughs> ข้าเจ้าเป๋นก๋องเชียร์เจ้า อันนี้แม่มันไต่ออกเกือบหมดละ เมนูเย็นนี้เจ้า ต๋ำมดส้มเจ้า